ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลัง พัฒนา เว็บไซต์หลวงตา หลวงตา ดอท คอม เป็นช่วงที่กำลัง พัฒนาใช้ภาษาให้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย ให้เป็นภาษาปัจจุบัน เพราะว่า ที่มีอยู่เดิมเนี่ยใช้มาน่าจะเข้า น่าจะยี่สิบปีแล้วมั้ง น่าจะเข้าปีที่ยี่สิบละ เรียกว่าเป็นภาษาที่ล้าสมัย ทำให้เป็นปัญหาอยู่ เพราะปกติมันต้องมีการ อะไรปรับ อัปเกรดนะถ้าเป็นภาษาเขาเรียกต้องอัปเกรดอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็เลย นี่ เลยได้มีการปรับปรุง เว็บไซต์หลวงตาเนี่ยเกิดขึ้นมา เมื่อ ตอนที่หลวงตาท่านปรารภจะช่วยชาติ พอ เห็นท่านให้ความสำคัญ อย่างมาก หวังจะให้ข่าวสาร ของวัดป่าบ้านตาดเนี่ยกระจายไปตามที่ต่างๆ ในเวลานั้นก็อยู่ที่ วัด ก็เห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ออกไปติดต่อประสานงานอะไรต่ออะไรเนี่ย เรียกว่าข่าวสารของหลวงตาไม่มีทางที่จะออกไปกระจายไปได้เลย ก็จะมีแต่พูดอย่างนี้แหละอยู่กันล้มๆแหลมๆ กันแค่นี้ทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ ด้วยเหตุนี้ก็เลยรีบรุดลงไป ไปประสานงาน ไปพูดคุยปรารภเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงจะ ดึงข่าวสารหรือการเทศนาว่าการของหลวงตาเนี่ย กระจายไปให้ได้กว้างขวางที่สุด ก็ได้ไปพูดคุยปรึกษาปรารภ กับคนนั้นคนนี้ ก็ทำให้ออกไปหลายแง่ วันนี้พูดเกี่ยวกับเว็บไซต์ก็จะพูดแง่นี้แง่เดียว ก็คือ มีในช่วงนั้นรู้สึกจะมีเด็กนักศึกษา ธรรมศาสตร์ เขาก็เป็นที่แพร่หลายในสมัยนั้นก็คือเรื่องเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์เกี่ยวกับพระ กับศาสนานี่ยังไม่ปรากฏเลย เป็นเรื่องที่ดูแล้วรู้สึกว่าจะเหมาะหรือเปล่าน่าจะไม่เหมาะความรู้สึกของคน แต่สำหรับผู้ที่เขาใช้อยู่เขาเห็นประโยชน์ เขาเป็นเด็กนักศึกษาเขาก็เลยว่าทำไมไม่ทำเว็บไซต์ล่ะ อันเนี้ย เราก็เลยถามมันเป็นยังไง เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็เลยเอาถ้างั้นเอาเลยว่างั้นเถอะ มีใครจะทำได้ล่ะว่างั้นเถอะก็เลยพูด ไอ้เราก็ว่าเอาเลยว่างั้นเถอะ แล้วมีใครจะทำได้ ก็เลยไป เสาะหา จนกระทั่ง จนกระทั่งได้ อะไร ลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงตาซึ่งท่าน เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูด้วยมั้ง ก็เลยไปดึงทีมคนที่เขียนโปรแกรมเป็น จำได้ว่ารู้สึกจะอยู่ธนาคารกสิกรไทยนะ ก็เป็นโปรแกรมเมอร์ของธนาคาร ก็เลยมาเขียนให้ นี่แหละแต่จากวันที่คุยกันเนี่ยกว่าจะเขียนจนเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาหลายเดือน ที่คุยกันนี้ไปคุยกันตั้งแต่ก่อนเปิดโครงการช่วยชาติอย่างเป็นทางการนะก่อนเปิด แต่กว่าจะสำเร็จนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือน พอได้ พอได้ผู้เขียนโปรแกรมก็ต้องเรียกว่ามีพื้นที่จะเอาพื้นที่มาจากไหนนี่ก็ได้หลวงพ่อเรานี่แหละ นี่ท่านก็เป็นอาจารย์ สอนภาควิชาสถิติและคอมพิวเตอร์นะเพราะฉะนั้นก็เลยมีเพื่อนคณาจารย์ด้วยกัน ที่เป็นอาจารย์อยู่ดั้งเดิมแล้วก็ โยกย้ายไปทำงานอยู่ อะไรหลวงพ่อ Software Park หรือเปล่า ในครั้งนั้นมีหรือยังเปิดหรือยัง Software Park มีหรือยังไม่รู้ นั่นแหละก็เรียกว่าอยู่ในแวดวงคอมพิวเตอร์ นี่อาจารย์ท่านนี้ ท่านเป็นด็อกเตอร์ ท่านก็เลยเรียกว่าติดต่อให้จนกระทั่งได้ พื้นที่ฟรีนะสำหรับหลวงตา คราวนี้จะใช้ ชื่อว่าอย่างไรเนี่ยทีมโปรแกรมเขาก็ถาม เอ๊ะจะใช้ชื่อว่าอย่างไร ยังไม่ใช่ของเราโดยตรงเราไปขออาศัยพื้นที่ ของเขาเป็นอาศัยพื้นที่ที่ได้ฟรี ชื่อว่าอะไรดีก็เลยให้คำแนะนำไปว่าหลวงตาสิ หลวงตานี่แหละสั้นๆถ้าพูดถึงหลวงตาก็ต้องให้นึกถึงหลวงตามหาบัวเราไม่ต้องไปนึกถึงหลวงตาอื่นนะอันนี้เราก็เป็นคน ให้อุบายนั้นไป ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อหลวงตาขึ้นมา แต่ในเวลานั้น ยังไม่ได้เป็นเว็บไซต์ของเราเองยังต้องอาศัย ฝากไว้กับ ผู้ที่เป็น อะไรเจ้าของพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ อันนี้เขาก็ให้ความอนุเคราะห์แต่มาจากการประสานของท่านด็อกเตอร์ผู้นี้ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ของตาหลวงตาก็เลยถือกำเนิดในปีนั้นก็คือปีสี่หนึ่ง แล้วก็ เรียกว่า เริ่มต้นมา ปรากฏว่าการเริ่มต้นมานี่ก็มีชื่อพระเข้ามาเกี่ยวข้องปรากฏว่านี่ในสายตาของชาวโลกยังรับไม่ค่อยได้ เอาไปโจมตี ชื่อของพระอาจารย์กอไผ่ตอนนั้นเป็นครูบา มีชื่อโผล่ขึ้นมาด้วย ร่วมกับท่านอื่นซึ่งท่านเป็นพระเลขาหลวงตา ในฐานะที่ว่าไปทำได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม เราก็ใส่ชื่อไปในฐานะที่ท่านเป็นพระเลขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเราเป็นผู้ช่วย เป็นผู้ที่ทำช่วยการช่วยงานท่านนะทำการทำงานช่วยท่านอันนี้ ท่านเป็นพระเลขาขององค์หลวงตาเราก็เคารพเราก็ดึงชื่อท่านมาด้วย เพื่อเป็น อะไรเป็นความ เรียกว่าเห็นคุณค่าของการที่จะนำข่าวสารออกกระจายไปก็ไม่นึกว่าในสายตาชาวโลกเนี่ยเขาเอาไปโจมตีเหมือนกันเขาไปด่าว่า ด่าว่าออกวิทยุเลยวิทยุตอนเช้านะ นี่พ่อพ่อแม่ท่านแก้วท่านตาลเนี่ยแหละได้ยินได้ฟังมาแล้วก็มาเล่าบอกอ๋อโดนด่าขนาดนั้นเลย เรื่องเว็บไซต์กับเรื่องวัดนี่ยังเป็นสิ่งที่คนยังไม่ค่อยรับ บรรดาลูกศิษย์หลวงตาก็เหมือนกันเออเอาภาพหลวงตาไปขึ้นในจอคอมพิวเตอร์มันจะดีเหรอเนี่ยลองคิดดูในสายตาคนสมัยนั้นเห็นภาพหลวงตาไปขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์มันจะใช่เหรอมันจะถูกเหรอมันจะไม่เสียความเคารพเหรอนะเห็นไหมลองคิดดู นี่แหละกว่าจะฝ่ามาได้ไม่ง่ายนะ ในครั้งนั้นก็ทำเป็น เว็บไซต์ขึ้นมาได้ จนกระทั่งนะโยมที่เขาเป็นโยมอุปถัมภ์วัดอยู่วัดป่าบ้านตาดคอยหาเครื่องคอมพิวเตอร์มา นะมาช่วยการช่วยงานให้แก่วัดในการออกใบอนุโมทนาในการตอบจดหมายในการรวบรวมข้อมูลในการร่างเอกสารให้หลวงตาท่านลงนามต่างๆนานาเนี่ย อันนี้โยมตระกูลนี้แหละครอบครัวนี้แหละเขาเป็นครอบครัวที่ถวายคอมพิวเตอร์ให้แก่วัดป่าบ้านตาดตลอดมานั่นนะ เราก็เห็นตรงนี้ก็เลยชักจูงครอบครัวนี้เข้ามา มา มาช่วย มาช่วยก็เรียกว่าเป็นผู้ดำเนินในเว็บไซต์เนี้ยต่อไป ปรากฏว่าน้องเขาก็ร่ำเรียนทางด้านนี้ล่ะทางด้านใน computer science หรือวิศวะคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่านะอันนี้ก็จำไม่ได้นะแต่อยู่ในวงการนี้ นี่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความสามารถที่จะไปเขียนโปรแกรมขึ้นมาได้เอง เพราะฉะนั้นก็เลยมีการ ปรับเปลี่ยนจากเดิมที่ต้องไปอาศัยพื้นที่ของหน่วยงาน อื่น คราวนี้ก็เลยเป็นของเราเองในนามชื่อหลวงตา ดอทคอม อันนี้เนี่ยน้องคนนี้แหละเป็นผู้เขียนโปรแกรม เนี่ยตอนที่จะจดเนี่ยน้องเขาก็มาขออนุญาตในฐานะที่เราเนี่ยเป็นตัวแทนวัด วัดป่าบ้านตา เราก็อนุญาตให้ไปจดขึ้นมาได้ นั่นแหละก็เรียกว่าเราเอา สำอะไรเขาเรียกสำนวนภาษาถ้อยคำรูปภาพตลอดเทศนาว่าการองค์หลวงตาไปเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเป็นของหลวงตาเราไม่ได้เคยคิดว่าเป็นของเรา เพียงแต่ว่าเราต้องการให้ไปเผยแพร่ให้กระจายไปให้ได้ก็เรียกว่าไปทั่วโลก อันนี้ก็เรียกว่ามีการปรับปรุงนี่ชั้นที่สอง ชั้นแรกก็คือ ได้ดึงโปรแกรมเมอร์จากธนาคารกสิกรไทยนะโดยการประสานของลูกศิษย์ หลวงปู่ดู รุ่นที่สองก็คือน้องผู้นี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่เคารพวัดป่าบ้านตาดมาทำบุญในเรื่องนี้มาตลอด นี่ก็เป็นผู้พัฒนาโปรแกรมนี่คือรุ่นที่สอง คราวนี้พอถึงรุ่นที่สามนี่ เนี่ยเริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเริ่มติดตาม เพราะว่าการเทศนาว่าการของท่านเนี่ยเป็นเทศนาที่เรียกว่า ทุกข่าวสื่อมวลชนเนี่ยต้องมาคอยฟังตอนเช้าเนี่ยถึงขั้นนั้นแล้ว ในเวลานั้นนี่ เรานี่แหละเป็นผู้ที่ถอดกัณฑ์เทศหลวงตาเพราะท่านเทศเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จะมากระทบกับคลังหลวง เมื่อสิ่งใดที่จะมากระทบกับคลังหลวงหลวงตาท่านค้านอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเลยต้องมีการถอดเทศของท่านทุกเช้า พอถอดปุ๊บหนังสือพิมพ์ส่งรับเลย ถอดแล้วก็ส่งหนังสือพิมพ์ออกข่าวหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งบ้างหน้าสองบ้างหน้าในบ้างอันนี้เกือบทุกวัน เพราะฉะนั้นคนเลยเริ่มติดตามเว็บไซต์หลวงตา ดอท คอม อย่างมากในเวลานั้น เรียกว่าเป็นที่ แพร่หลาย จนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาก็เลยเข้ามาดูกันมากดูกันมากจนกระทั่งเริ่มมีดำริว่าเราจะต้องเปลี่ยนละเซิร์ฟเวอร์เริ่มไม่พอแล้วก็ทำอย่างไรที่จะนำเสียงหลวงตา ลงไปในเซิร์ฟเวอร์ลงไปในเว็บไซต์ได้ไม่ให้มีแต่เนื้อหาที่เป็นตัวหนังสือน่าจะมีเสียง หรืออาจจะมีวิดีโอนี่ยังเป็นไปไม่ได้เลยนะยังเป็นไปไม่ได้เลยมีแต่แค่เสียงเสียงเทศเนี่ยนะทำยังไงจะเป็นไปได้เนี่ยแหละจึงเป็นช่วงในเวลานั้น เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเปลี่ยนไปอีกรุ่นหนึ่งนะได้บริษัท บริษัทอะไรในเครือของไทยคม เนี่ยเป็นผู้ที่เอาเซิร์ฟเวอร์ ของอนุเคราะห์เซิร์ฟเวอร์ของหลวงตาไปไว้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นะแล้วก็ลูกศิษย์หลวงตาก็เป็นผู้ ออกอะไรร่วมกันบริจาคเพื่อให้โปรแกรมเมอร์ของบริษัทเหล่านี้ล่ะเป็นผู้เขียนซอฟต์แวร์เป็นผู้เขียนเว็บไซต์หลวงตาขึ้นมา เพราะฉะนั้นเว็บไซต์หลวงตาก็เลยเปลี่ยนเข้าไปสู่ ขั้นที่เรียกว่า สามารถที่จะรองรับพื้นที่ได้กว้างขวาง รองรับไฟล์เสียงได้ไฟล์วิดีโอได้ แค่รองรับได้แต่ยังไม่มีการถ่ายทอด ยังไม่มีการถ่ายทอดสดแบบชนิดที่เทศเดี๋ยวนี้ออกอากาศไปทั่วโลกเดี๋ยวนี้ในเวลาเดียวกันคนทั่วโลกได้ฟังเทศหลวงตาในเวลาเดียวกันยังไม่มี แต่การที่หลวงตาเนี่ยท่านยอมรับเอาดาวเทียมเข้ามา ไว้ที่วัดเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยฉุกคิดว่าเอ๊ะหลวงตาทำอะไรไม่มี ไม่ได้ทำโดยบังเอิญนะท่านต้องทำด้วยความรู้ชัดเจน เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ต้องรีบคิดค้นเลยว่าทำอย่างไรเราจึงจะนำภาพและเสียงขององค์หลวงตา ออกได้ในเมื่อท่าน อนุญาตให้มีดาวเทียมเนี่ย ดวงเล็กๆเนี่ยเอามาใช้สำหรับเรื่องเว็บไซต์โดยเฉพาะ ซึ่งดูแล้วไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นแต่หลวงตาท่านเห็นว่าจำเป็นต้องมีอะไรแล้วล่ะนะเพราะนั้นจึงเป็นต้นเหตุให้คิดค้นอย่างเต็มที่ เลยคิดได้สามารถที่จะถ่ายทอดสด ไปได้ทั้งภาพและเสียงออกทั่วโลกก็คือผ่านเว็บไซต์หลวงตา ดอท คอม นี่แหละ นี่ต้องใช้ความคิดมากเลยนะต้องใช้การหาความรู้จากผู้นั้นผู้นี้เอามาผสมผสานกันเลยกลายเป็นเว็บไซต์แรกที่สามารถออกภาพและเสียงหลวงตาออกทั่วโลกได้นี่เว็บไซต์หลวงตา ดอท คอม นะเว็บไซต์แรกนี่คือที่มาในเวลานี้เมื่อได้เป็นซอฟต์แวร์ขนาดนี้แล้ว นี่อันนี้ทางฝ่ายพระฝรั่งนะท่านก็ เรียกว่าเอในเมื่อเว็บไซต์เนี่ยเป็นคนไทยเนื้อหาก็เป็นเทศไทย แต่ท่านเป็นฝรั่งมันออกไปทั่วโลก ก็น่าจะมาอยู่ในเว็บเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำ โยงเว็บนี้โยงกับเว็บของต่างประเทศนะซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมัน ท่านมาร์ตินเนี่ยท่านเป็น โปรแกรมเมอร์นะท่านเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์นะจบจากอเมริกาแต่ท่านเป็นชาวเยอรมันเพราะนั้นเราก็เลยเอาเว็บไซต์ที่ท่าน เรียกว่า พยายามที่จะพัฒนาในสาขาในฝ่ายต่างประเทศนะเอามาไว้ในเว็บไซต์หลวงตานะเพื่อให้มีทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ นะนี่ คนไทยนี่แหละเป็นคนเขียนพัฒนาโปรแกรมภาษาไทยโดยบริษัท ไทยไทยคมนี่ ส่วนท่านมาร์ตินนี่เป็นพระฝรั่งท่านก็เขียนโปรแกรมของภาษาฝรั่งแยกจากกัน นะท่านไม่ได้มาเขียนโปรแกรมของหลวงตา ดอท คอม แต่ท่านเขียนโปรแกรม ที่แปะอยู่ในฝ่ายต่างประเทศนะซึ่งก็อยู่ใน ในเว็บเดียวกันนี้แหละนะแต่เป็นภาคต่างประเทศนะจำไม่ได้ว่าใช้เว็บไซต์ว่าไงเป็น .usa หรือ .org หรือ อะไรเนี่ยจำไม่ได้นะต้องไปดูเอา นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เลยได้เข้ามาเป็นทีมงานเดียวกัน นี่สำหรับการที่จะตั้งสถานที่ทำงานเนื่องจากมันเป็นของแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอให้อยู่ภายใต้การควบคุมของท่านอาจารย์สุดใจ เราเองก็เป็นคน พูดคุยกับผู้กำกับ กับ ท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ว่ากราบขออนุญาตให้สร้างกุฏ น้อยๆขึ้นมากุฏหนึ่งให้เป็นที่สำหรับดำเนินการเรื่องนี้ ให้ไปรวมไว้ที่กุฏท่านอาจารย์สุดใจ นี่ถ้าเราไปดูที่กุฏท่านนะด้านหลังกุฏท่านนั้นแหละคือที่ทำการเรื่องนี้ เราเป็นคนถือกุญแจ ร่วมกับท่านอาจารย์สุดใจ ถือกุญแจห้องสำหรับห้องคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นห้องที่ทำเรื่องโปรแกรมเว็บไซต์โดยเฉพาะไม่ให้ไปทำอย่างอื่น ตอนหลังภาระของเรามากมายก็เลยเอากุญแจนี้ให้ท่านมาติน เป็นผู้ ทำหน้าที่ดูแลแทน อันนี้เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ในช่วงที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเว็บไซต์มันมีที่มาแบบนี้ไล่มา จนกระทั่งมาถึงขั้นนี้เนี่ยเลยออกไปกว้างขวางเลยคนต่างประเทศสามารถฟังเทศ อะไรทั้งชมภาพได้อะไรได้ ตลอดทุกเมื่อเชื่อวัน เรียกว่าทั่วโลกได้ดู นี่คือเว็บไซต์นี่จากจุดนี้แหละจนกระทั่งมาถึงวันนี้นี่ผ่านมายี่สิบปี นี่ก็กำลังจะมีการพัฒนา เป็น โดยให้เป็นเว็บไซต์ที่ ใช้ภาษาทันสมัยมากขึ้นไม่ใช่เป็นเวอร์ชั่นเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว อันนี้เพราะว่าเรื่องของโปรแกรมเนี่ยมันไม่มีแล้ว มันมีการปรับเปลี่ยนไปมากมายเหมือนมือถือเราเนี่ยต้องคอยอัปเกรดตลอดพอไม่เปลี่ยนปุ๊บมันใช้ไม่ได้มันดูไม่ได้มันติดขัดชั้นใด อันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่กำลังทำ นี่คือ ข้อมูลข่าวสารขององค์หลวงตาบรรจุรวมอยู่ในที่แห่งนี้ ในครั้งที่บริษัทไทยคมเนี่ยไม่กล่าวถึงผู้นี้ก็ไม่ได้ ในเวลานั้นก็เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเกษตร อันนี้เป็นนักศึกษานะ นักศึกษาเรียนปริญญาโท เราเนี่ยแหละเป็นผู้ที่คอยให้เงินสนับสนุนในการเรียน เพราะว่าเขาเสียสละเวลามาช่วยเขียนโปรแกรมโปรแกรมของหลวงตาเว็บไซต์ของหลวงตาจะทำไม่ได้เพราะว่าในเงื่อนไขที่ทำกับบริษัทเนี่ยมีแค่เล็กๆน้อยๆเป็นแค่พื้นฐาน แต่การที่เขียนเป็นภาษาที่ได้ซับซ้อนนะเขาเรียกว่าไดนามิกนะซับซ้อนสามารถเคลื่อนไหวสามารถยืดหยุ่นได้แล้วก็ ภาพหลวงตาเสียงหลวงตาเทศหลวงตาคำเทศหลวงตาอยู่ในที่เดียวกันได้เนี่ยก็เกิดจากวิศวกร ถ้าจะเปรียบก็คือการสร้างลิ้นชักการสร้างตู้สำหรับตู้เก็บตู้เก็บจะหน้าตาแบบไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้อยู่ที่ช่างผู้ผู้ที่ทำผู้ที่ออกแบบ อันนี้แหละโปรแกรมเมอร์ผู้นี้ก็คือเด็ก ที่เรียนปริญญาโทในเวลานั้นนี่เป็นผู้ที่มาพัฒนาโปรแกรม ไม่ได้เอาตังอะไร แต่เราก็เห็นใจเพราะว่าดูแล้วจะต้องใช้เงินใช้ทองในการร่ำเรียน เราก็คอยสนับสนุนตลอด ให้มาเรื่อยให้มาเรื่อยจนปัจจุบันเด็กคนนี้เนี่ยกลายเป็นอาจารย์แล้วนะ กลายเป็นด็อกเตอร์แล้วเหมือนกันเนี่ยผู้นี้แหละเป็นผู้ที่ทำให้เว็บไซต์ของหลวงตาสมบูรณ์แบบ กว่าเว็บไซต์วัดวา พระสงฆ์ทั่วไป นะผู้นี้เลยคือผู้ที่เสียสละ เนี่ยเวลานี้เป็นอาจารย์แล้วด็อกเตอร์ เนี่ยผู้นี้นี่ที่ยังใช้มายี่สิบปีเกิดจากผลงานของผู้นี้ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องได้ถือโอกาสกล่าว อันนี้คือพูดถึงภาพรวมของเว็บไซต์หลวงตามีที่มาแบบนี้ที่มาก็คือเมื่อหลวงตาปรารภจะช่วยชาติก็รีบโดดลงไปพูดคุยเลยเริ่มต้นมาก็ด้วยนี่แหละจากการประสานมาเพราะฉะนั้นจึงดิ้นไม่หลุดนะเมื่อมีการจะพัฒนาอะไรก็ตามต้องดึงตัว ต้นเหตุนี้แหละ เข้าไป ดูแลด้วยไม่ดูก็ไม่ได้นะเพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไร แล้วก็ไม่ไม่สามารถที่จะลืมน้ำใจของบริษัทนี้อีกบริษัทหนึ่ง ที่เวลานี้เป็นผู้รักษาเซิร์ฟเวอร์นะสมัยนั้นคือบริษัทไทยคมปัจจุบันคือบริษัทโอทาโร่ เนี่ยเป็นผู้ที่ ดูแลเว็บ เซิร์ฟเวอร์ของหลวงตาทั้งหมดโดยไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายเลยอันนี้น่าจะเป็นสิบปีละน่าน่าจะสิบปีเพราะว่าตอนที่เคลื่อนย้ายจากไทยคมมา มาอยู่ตอนนี้อยู่ที่บริษัทโอทาโร่นะนี่ก็เป็นผู้ที่เสียสละอย่างมากนะไม่เคยมีใครรู้เลยไม่เคยมีใครกล่าวถึงเลยเพราะอาจจะไม่ทราบข้อมูล น่าน่าเรียกว่ามีการงานอะไรต่างๆของหลวงตาก็ไม่เคยที่จะได้มีโอกาสมาให้คนรู้จักเลยทั้งที่ได้ทำความเสียสละเผยแผ่ธรรมะของหลวงตาไปทั่วโลกเป็นห้องสมุดใหญ่เนี่ยทาง ออนไลน์ อันนี้เพราะนั้นก็ต้องถือโอกาสกล่าวไว้ณที่นี้ด้วยนะเวลานี้ก็เลยถือโอกาสได้พูดเพราะว่าคนมักจะพูดกันไปต่างๆนานา นะเมื่อเว็บไซต์ของหลวงตาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยทำในนามของคณะศิษย์นะโดยเรานี่แหละเป็นผู้ยอมเสี่ยงถ้าทำแล้วผิดไปหลวงตาไล่หนีเรายอม นะ อยู่ในฐานะที่ทำโดยเอาชื่อเอานามของเราเนี่ย ปกปักรักษาไว้เนี่ยอยู่ในช่วง สามสี่ ปีแรก จนกระทั่งมาเป็นในนามของวัดป่าบ้านตาดเป็นผู้จดทะเบียน แล้วเราก็กราบอาราธนานิมนต์ให้ท่านอาจารย์สุดใจเป็น webmaster เพราะท่านเป็น คนไทยที่มีอายุพรรษาสูงสุด นะก็กราบขอให้ท่านอาจารย์สุดใจเป็น webmaster นี่แหละเป็นผู้กราบนิมนต์ท่านเอง นะแต่สำหรับหลวงตานี้เรื่องราวนี้เข้าไปถึงท่านนะเมื่อเข้าไปถึงท่านท่านก็เมตตารับไว้ท่านไม่ได้ว่าเลย ว่าเฮ้ยใครว่ามันไปเริ่มมาใครมันไปทำผิดท่านไม่เคยว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เผยแผ่ไปทั่วโลกอันนี้ นั่นแหละเพราะฉะนั้นได้แบกรับ ในนามเรียกว่ามีอะไรเราออกหน้าเองเนี่ยที่เขาเอาไปด่าออกวิทยุนั่นแหละ มีชื่อผู้นี้ด้วย นั่นแหละนี่ก็คือคนที่ด่าเนี่ยเป็นระดับพิธีกรระดับประเทศเลยนะเนี่ยเขาเอาไปด่าเพราะเขาว่าเฮ้ยรับไม่ได้เว้ย อะไรว่าจะมาทำได้อย่างไรเว็บไซต์เรื่องของศาสนาจะมาอยู่ในเว็บไซต์ได้อย่างไรไม่เข้ากันเลยนะในครั้งนั้นสายตาของคนชาวโลกมองแบบนั้นลูกศิษย์หลวงตาก็เหมือนกันเอาภาพหลวงตาขึ้นไปเนี่ยไม่ถูกนะไม่ไม่เคารพท่านนะแล้วภาพในหลวงได้ขอพระราชทานอนุญาตและยังบรมราชานุญาตและยังอะไรเนี่ยโอ้ยโดนโจมตีพอสมควรเพราะเราเอาภาพหลวงตากันในหลวงที่ได้ไปกราบหลวงตาเนี่ยเอาขึ้นด้วย นี่เพื่อเป็น กำลังใจแก่คนไทยเพราะท่านช่วยชาติและท่านต้องการจะรวมทุกหมู่เหล่าก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเพราะฉะนั้นเราได้ฟังเทศท่านอยู่ประจำท่านกำลังจะรวม ชนคนไทยทุกหมู่เหล่าให้เป็นหนึ่งเดียวและทำไมจะเราจะไปข้ามเอาแต่หลวงตาล่ะเราก็ต้องเอาภาพหลวงตาบ้างหลวงตากับสังฆราชบ้างหลวงตากับในหลวงรัชกาลที่เก้าบ้างอย่างนี้นี่ผิดถูกประการใดเรายอม เอาคอรองว่างั้นน่ะถ้ามีอะไรก็หลวงตาจะตีตีผู้นี้เลยหลวงตาจะไล่ไล่ผู้นี้เลยเรายอมนะเพราะฉะนั้นเพราะเรานี่แหละคือตัวการเอง นะจากการที่ไปพูดไปคุย อันนี้ในแง่เว็บไซต์นะอันนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาพูดเพื่อให้เป็นร่องรอยที่มาไม่งั้นพูดกันไปต่างๆนานาแล้วมันไม่ถูกมันผิดเพี้ยนพูดนี้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราอยู่กันเรื่องนี้มาเนี่ยมีหลวงพ่อนี่แหละเป็นที่ปรึกษาใหญ่เนี่ยเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์สอนภาควิชาสถิติและคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นท่านก็เลยเป็นผู้ ที่ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้นี่ก็เป็นอีกแง่หนึ่งนะถือโอกาสได้มาพูดจะได้ทราบไว้และถ้าจะได้บุญกุศลจากการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเนี่ยก็ไปทั่วโลกนะนะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะธรรมะเนี่ยในสมัยครั้งพุทธกาลนะ อะไรกรุงอุเชนีใช่ไหมหลวงพ่อ พระเจ้าพระมหาสังกัจจายนี่ท่านเป็นปุโรหิต ของเมืองนั้นนะกษัตริย์เมืองนั้นเนี่ยอยากจะอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมในเมืองพระพุทธเจ้าไปแคว้นนั้นไปแคว้นนั้นไปแคว้นนั้นไปหมดแต่ไม่มาที่เมืองนี้ เนี่ยก็เลยบอก พระมหาสังกัจจายเราเห็นไหมองค์อ้วนๆน่ะ นั่นแหละแต่ก่อนเนี่ยท่านไม่ได้อ้วนนะท่านเป็นองค์ที่ รูป งดงามนะเรียกว่า สวยงามหล่อเหลา เหมือนกับพระพุทธเจ้าเลยใครไปเห็นก็เข้าใจว่านี่พระพุทธเจ้าเสด็จมานี่พระพุทธเจ้านี่เนี่ยใครๆก็เข้าใจว่าคือพระพุทธเจ้าเสด็จ เนี่ยนี่แหละนี่คือพระมหาสังกัจจายเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ เป็นปุโรหิตของของเมืองนั้นเมืองอุเชนีพระมหากษัตริย์เมืองนั้นมอบหมายให้ท่านไปอาราธนานิมนต์ท่านก็เลยไปกับบริวาร เนี่ยพอไปถึงปรากฏฟังเทศฟังธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็เลยบวชเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าบวชให้ท่านก็เลยอาราธนาว่าพระมหากษัตริย์มอบหมายหน้าที่มาให้ท่านอาราธนาพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมณเมืองนั้น ขอพระองค์ทรงไปแสดงธรรมที่นั่นด้วยเถิดปรากฏว่าพระพุทธเจ้าว่าไงรู้ไหม เธอนั่นแหละไปเลยเป็นตัวแทนเราไปแสดงธรรมนะเราจะไม่ได้ไปนะคงจะอยู่ในที่ที่ไกลมากทีเดียวในครั้งนั้น เนี่ยท่านพระมหาสังกัจจายท่านก็เลยไปแสดงธรรมปรากฏว่าทำให้บ้านเมืองนั้นเป็นผู้ที่เลื่อมใสเคารพในพุทธศาสนาได้โดยพระพุทธเจ้าไม่ต้องเสด็จเห็นไหมนี่การจะเอาธรรมะไปนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะในครั้งนั้นเนี่ย ในครั้งนี้ มีสื่อเว็บไซต์นะเป็น องค์หลวงตาไปเองเลยนะไปทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้าในการนำธรรมะของพระเจ้าออกโปรดโปรยสามารถดึงจิตดึงใจคนจำนวนมากให้เข้ามาในศาสนาให้เข้ามาบวชด้วยความมั่นใจว่ามรรคผลนิพพานยังมีอยู่ นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะมันจะคิดว่ามรรคผลนิพพานนี่หมดสิ้นไปแล้วไม่มีแล้วล่ะในยุคสมัยนี้มีแต่คนมีกิเลสเต็มบ้านเต็มเมืองนี่มักจะคิดแบบนั้น มรรคผลนิพพานเนี่ยเป็นนิยายปรัมปรา นะหลวงตานี่แหละทำให้เห็นว่า สมาธิมีจริงผลของศีลนี่หนุนสมาธิจริงนะสมาธินี่หนุนให้ปัญญาเนี่ยพินิจพิจารณาได้อย่างคล่องตัวได้ด้วยอำนาจของสมาธิที่มั่นคงแน่นหนาแล้วนี่หลวงตาเป็นผู้ที่นำสิ่งนี้มาชี้แจงแถลงนอกจากนั้นยังรวมหัวใจของคนไทยเราที่กำลังอะไร ฟุ้งซ่านคิดไปคนละแง่คนละทางไม่ลงรอยกันให้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันมีใจที่จะทำเพื่อชาติอย่างน้อยที่สุดก็ทำเพื่อคลังหลวงเนี่ยคลังหลวงก็คือหัวใจของชาติเมื่อทำที่หัวใจของชาติแล้วชาติต่างๆชาติไทยของเราก็กระจายออกไปร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาได้เองเพราะรักษาหัวใจนะอันนี้นี่หลวงตาเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ เรียกว่าทำคุณประโยชน์รอบด้าน เว็บไซต์หลวงตาในเวลานั้นเป็นที่พึ่งอย่างยิ่งไม่มีสื่ออื่นเลยอย่าไปพูดถึง Facebook นะยังไม่มีอย่าไปพูดถึงไอ้อะไรทั้งหลายทั้งปวงน่ะในในสื่อสมัยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีในเวลานั้นมีแค่เว็บไซต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นสื่อในเวลานั้นเนี่ยใช้มาเป็นสิบสิบสิบยี่สิบปีนี่ เรียกว่าตั้งแต่ปีสี่หนึ่งมาเนี่ยเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปีเนี่ยก็คือผ่านช่องทางนี้เท่านั้นเพราะนั้นจึงคนที่อยู่ทั่วโลกจึงเรียกว่าไม่ห่างไกลธรรมะของหลวงตาได้ ด้วยอำนาจบุญกุศลนี้จึงท่านทั้งหลายที่อนุโมทนาสาธุการก็ไม่หวงไม่แหนนะก็ให้อนุโมทนาสาธุเอานะถ้าสิ่งใดที่จะเป็นบุญกุศลติดเนื้อติดตัวนี่ท่านทั้งหลายก็ขอให้อนุโมทนาเอาให้มีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นในทั้งทางโลกและทางธรรมให้ได้สมความตั้งดังอะไรสมความปรารถนานั้นๆโดยชอบทุกท่านทุกคนด้วยเทอญเอาละสมควรแก่เวลา